สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เมื่อคืนฝนตกหนักนะคะ ตกนานหน่อย ก็เลยต้องมาดูไม้ตอนเช้านะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง มันจะมีปัญหากับน้ำฝนนะคะ เพราะว่าน้ำฝนจะมีธาตุไนโตรเจนเยอะ การใส่ปุ๋ยเนี่ยจริงๆแล้วช่วงหน้าฝนเนี่ยไม่ต้องใส่เลยก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าถ้าปุ๋ยมันจะมีอยู่ในน้ำฝนคือไนโตรเจนอยู่แล้ว ปัญหาก็คือมันอาจจะทำให้ลำต้นเนี่ยค่ะ แตกผิวแตกนะคะ เพราะว่ากินเยอะ นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องมาดูตอนเช้านะคะ ว่าอย่างกิ่งเนี่ยค่ะยอดนะโทษทีดอกเนี่ยค่ะ ก็ให้เอาออกนะคะ เพราะว่าถ้าถ้าปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้มันจะเน่า แล้วก็มันจะทำให้ลามเน่าเข้าไปในกิ่งด้วยนะคะ ตอนเช้าเนี่ยค่ะต้องมาเอาออก แล้วก็ใบเหลืองๆนะคะ ต้องเอาออก เพราะว่าถ้าอยู่ค้างอยู่แบบนี้ค่ะ นานๆเนี่ยนะคะ มันก็จะเน่าลามเข้าไปในกิ่งได้นะคะ จะทำให้เน่าหมดทั้งกิ่งเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ต้องเอาออกนะคะ ดอกที่ร่วงแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าเอาทิ้งไว้เนี่ย มันก็จะเน่าลาม ต้องเอาออกนะคะ ตอนเช้า ต้องมาดู เนี่ยค่ะ คือแก้ปัญหาไปก่อน ไม่งั้นมันจะ ถ้านานๆเข้าอะค่ะ มันจะลามเข้าไปในกิ่ง กิ่งก็จะเน่าได้ นะคะ หน้าฝน คนรักไม้รักชวนชมนะคะ ต้องดูแลกันหน่อย เพราะว่าเชื้อโรคจะมาจากน้ำฝนเยอะ นะคะ เป็นโรคเชื้อราทางใบทางลำต้น หรือว่าถ้าเป็นที่รากนะคะ ก็จะทำให้ถ้าน้ำไม่ระบายไม่ดีนะคะ ก็จะทำให้รากเน่า ถ้ารากเน่านะ แช่น้ำนานๆเนี่ยมันก็จะลามขึ้นมา เน่าจากข้างข้างล่างอะค่ะ ในดินมันก็จะลามขึ้นมาเลยค่ะ นะคะ จะทำให้ลำต้นเนี่ยเน่าได้ในที่สุด นะคะ มันดูแลกันนิดนึงนะคะ คนรักไม้ทุกท่าน